สวัสดีครับผม YuriStarHunter ครับวันนี้ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม เราก็ ไม่ได้มาแบบตลกนะครับเรามาแบบเป็นโหมดซีเรียสแล้วผมก็ ที่ผ่านๆมาครับผมคลิป อาจจะแบบว่าผมอาจจะแบบ ช่วงนี้แบบไม่ค่อยดีแล้วอะคือแบบรู้สึกว่าเครียดมากแล้วแบบ เครียดจนถึงขั้นที่ว่า แบบว่า มันต้องจบแล้วอะมันไม่ไหวแล้วอ่ะจริงๆสำหรับ ตอนนี้คือมันไม่ไหวแล้วสำหรับผมเนี่ย ก็เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมต้องขอโทษที่ อาจจะพูดอะไรไม่ดีออกไปนะครับผมแล้วก็ คนบางคนก็ฟังแล้วไม่สบายใจนะครับผมก็เลยคิดว่าตัดสินใจแล้วผมนี่ครับประมาณนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการกระดกไอตัวนี้แล้วผมก็นะครับ คิดว่ามันถึงเวลาละ เราก็ ถึงเวลาแล้วครับผมไป นี่ผมก็เครียดสุดๆครับก็เลยต้องมากินนะผมกินเล่นนะผม อร่อยนะ อร่อยดี <laughs> อร่อยมากครับผมคุณผู้ชม นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ เครียดนะครับผมก็เครียดทีไรผมก็กินอันนี้ทุกทีครับผม เคยบอกว่าผมแบบว่าต้องกินยานั่นแหละครับผมไม่ใช่หรอก พูดเล่นน่ะ คิดมากนะครับแค่นั้นแหละครับก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังครับผม <laughs> ไปอร่อยนะโอเค นี่เมื่ออร่อยขนาดนี้ก็ ใส่นี่เลยแล้วกัน ไปปิดคลิป